โอเค สวัสดีครับพบกับ MedSalmon นะครับ วันนี้ก็เป็นตะลุยโจทย์ NL2 นะครับ day ที่ 123 นะครับ ก็ก่อนที่จะเริ่มสู่เนื้อหานะครับ พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเวลาที่พี่ลงคลิปหรือคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยน้องก็จะได้เห็นก่อนใครเลยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำโจทย์กันนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่เวลาน้อยเนี่ยพี่ก็แนะนำว่ากรอไปในช่วงนาทีสุดท้ายเนี่ยเพื่อฟังเฉลยแล้วก็สรุปประเด็นสำคัญได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยพอมีเวลานะ พี่ก็แนะนำว่าให้ลอง pause วิดีโอนะครับ แล้วก็ลองคิดเองทำเองก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนพร้อมแล้วเนี่ยไปฟังเฉลยกันได้เลยนะครับ ข้อนี้เป็นผู้ป่วยชายนะอายุ 5 ปี มี underlying เป็น atopic dermatitis นะ มาด้วยเรื่องของ facial rash นะครับ ส่วนร่างกายเจอเป็น erythematous erosion นะครับ ที่บริเวณแก้มนะครับ แล้วก็ รอบๆจมูกนะครับ แล้วก็มีบางส่วนเนี่ย มีเป็น honey crust เนี่ยอยู่ด้วยนะครับ มี overlying honey crust ด้วย อันนี้ก็นึกถึงอะไรครับ ถ้ามาอย่างนี้ยังมีแบบพวก honey crust on พวก erythematous base มี erosion พวกเนี้ยนะครับ ก็นึกถึงพวก Impetigo นั่นเองนะ ก็เป็นโรคที่ common เลยนะครับ ที่เจอในเด็ก นะครับ ถาม first line treatment นะครับอันนี้ก็จะต้องตอบเป็นพวก topical antibiotic นะครับตอนนี้ก็ตอบ B นะ topical mupirocin นะ เดี๋ยวไปฟังเนื้อหากันนะครับ Impetigo เนี่ยนะครับ เชื้อก็คือ Staph aureus นั่นเองนะ เป็นหลักนะตัว group A ก็เป็นได้เหมือนกัน แต่เป็นหลักจะเป็น Staph aureus Transmit เนี่ยเกิดจาก direct contact นะ มัน highly contagious มากนะครับ อันเนี้ย นะอาจจะแบ่งเป็น 2 แบบเป็น non bullous impetigo แล้วก็ bullous impetigo นะครับ แต่ที่ common กว่าจะเป็น non bullous นะ โจทย์ก็มักจะออก non bullous นั่นเอง ในกรณี non bullous เนี่ยก็จะเป็นภาพนี้ก็เป็น honey crust นะครับ แล้วก็จะมี แดงๆนะครับ แล้วก็ อาจจะมี erosion อะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ key หลักๆคือ honey crust เขาจะให้มาเลยนะครับ อ่ะผื่นมันจะเริ่มจากเป็น macule papule แดงๆก่อน แล้วก็อาจจะมี vesicle นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีการที่จะ rupture ออกแล้วก็เป็นสะเก็ดเป็น honey crust ขึ้นมา นั่นเองนะครับ จะ common เนี่ยที่บริเวณปาก จมูกหรือมือนะครับ ส่วน bullous impetigo เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ vesicle ก่อน แล้วก็ vesicle เนี่ยกลายเป็น flaccid bullae นะครับ แล้วก็ อาจจะมีการแตกออกมาแล้วก็เป็น crust erosion เดี๋ยวเนี่ยให้ดูรูปภาพจะเห็นพอเห็นนะครับ complication ที่สำคัญก็คือพวกเนี่ย post streptococcal glomerulonephritis นั่นเองนะครับ อื่นๆก็เจอได้เหมือนกันพวก scarlet fever cellulitis พวกนี้นะครับ อันนี้ให้ดูนะ non bullous impetigo นะมีภาพนี้นะครับ ก็จะเป็นแดงๆ มีสะเก็ดบางทีให้เป็น honey crust แบบนี้มา อย่างเงี้ยก็จะชัดเจนมากเห็นไหมตำแหน่งสังเกตไหมเป็นพวกรอบๆปากรอบจมูกพวกเนี้ย ถ้าโจทย์ให้มาก็น่าจะออก non bullous impetigo แหละ แล้วก็จะให้แถวๆบริเวณรอบปากรอบจมูกนี่แหละครับ ส่วน bullous impetigo เนี่ยมันก็จะ เหมือน บางทีอาจจะคล้ายพวกของ 4S นะ แต่ว่ามันเป็น localized อ่ะ 4S มันจะเป็นทั่วๆตัวนะครับ อันนี้มันจะเป็น localized นะครับ นี่เห็นไหมถ้าเกิดมันไอตัว flaccid bullae มันแตกออกก็จะเป็น crust crust honey crust เงี้ยได้เหมือนกัน นะครับ ไม่ค่อยออกนะ ส่วนใหญ่ออกเป็น non bullous มากกว่านะครับ โอเค Impetigo เนี่ย treatment นะครับ ก็คือ อ่ะเราก็ต้อง dressing wound นะครับ แล้วก็ ให้ topical antibiotic นะ treatment เนี่ยเป็น topical antibiotic mupirocin fusidic acid พวกเนี้ยนะครับ ส่วน oral antibiotic เนี่ยใช้กรณีที่มันเป็นผื่นบริเวณ หลาย ๆ ที่นะครับ ที่แบบเอ้ยทาไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ oxa dicloxa erythromycin พวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญพวก education นะให้เขาล้างมือบ่อยๆ ตัดเล็บนะครับ เพราะว่าโรคนี้มัน highly contagious นะครับ และการ prevention ก็อาจจะให้ topical mupirocin นะ คือบางทีมันอาจจะมีเชื้อเนี่ยมัน colonize นะ เช่นตาม nostril ของเราเนี่ยเราก็อาจจะใช้หรือตามซอกพับต่างๆ เราอาจจะใช้ตัว topical mupirocin เนี่ย ทานะครับ เพื่อลดเชื้อที่มัน colonize ลงนะครับ อ่ะ ข้อนี้อ่ะ atopic dermatitis มี facial rash แต่ว่าไม่เป็นไร key สำคัญเนี่ยพออ่านไปอ่านมาแล้วเจอ honey crust นะครับ นี่แล้วตำแหน่งก็เป็นบริเวณแก้มบริเวณจมูกอะไรพวกเนี้ยนะครับ first line treatment ก็ต้องตอบเป็น topical antibiotic นะครับ ก็คือ topical mupirocin นั่นเอง อ่ะข้อต่อมาเห็นไหมอันนี้ให้ภาพมาก็ชัดเจนว่าเป็นแถวๆเนี้ยมันเป็นแถวๆปากแถวๆจมูกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นสเกลที่แบบเป็น honey crust เหลืองๆเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ในเด็กด้วยนะครับ มีผู้ริ เนี่ย3 ปีผู้หญิงมาด้วยเรื่องของผื่นคันนะที่บริเวณใบหน้ามา1วัน ตรวจร่างกายเจอ multiple vesicle นะ แล้วก็ pustule นะ เออแต่ว่ามี overlying honey crust ด้วยนะครับ diagnosis ก็ต้องตอบเป็น impetigo นะ ถ้า key โจทย์นะก็ต้องให้คำว่า honey crust ไม่ก็ต้องแบบ yellow อะไรพวกนี้นะครับ มานะดังนั้น keyword ของ impetigo นะ โดยสรุปนะครับ ก็คือ honey crust pustule นะครับ treatment เนี่ย first line เป็น topical antibiotic ก่อนนะครับ ก็คือพวก mupirocin fusidic acid พวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบริเวณกว้างเนี่ยค่อยใช้เป็น oral นะ ก็ประมาณนี้ แต่คงส่วนใหญ่คงออกมาเป็นแค่ local แหละ แล้วให้ตอบเป็น topical antibiotic นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ impetigo นะครับ ออกบ่อยนะครับ อันนี้เป็นโรคที่ต้องรู้อันหนึ่งเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ ถ้าน้องๆคนไหนสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วไว้เดี๋ยวพี่จะหาเวลามาตอบให้นะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ใน Day 124 ครับผม สวัสดีครับ